สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง X-Ray นะครับ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ battery แบบ Solid State จากประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งเขาทำขึ้นมานะครับเพื่อแก้เกมประเทศมหาอำนาจอย่างจีน ที่กำลังขาขึ้นมากๆในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ไปชมกันเลยครับ
จีนกำลังกลายเป็นประเทศเจ้าตลาดรถยนต์โลกรายใหม่ หลังจากที่รถไฟฟ้าจากจีนได้รับความนิยมนำหน้าไปอย่างรวดเร็วทำให้ค่ายรถยนต์จากญี่ปุ่น ต้องหันมาให้ความสำคัญกับตลาดรถไฟฟ้า และเร่งพัฒนาเทคโนโลยีในส่วนที่ยังมีช่องว่างเหลืออยู่ ให้เหนือกว่าจีนให้ได้ครับ ซึ่งถ้าทำสำเร็จนะครับก็จะสามารถพลิกเกมจากที่เป็นผู้ตามกลายเป็นผู้นำได้เลยทีเดียว เทคโนโลยีที่ว่านั้นก็คือ battery แบบ solid state นั่นเองครับ โดย 2 ค่ายที่ประกาศพัฒนา battery แบบใหม่นี้นะครับ ได้แก่ Toyota และ Nissan ซึ่งล่าสุดเรามีความคืบหน้ามาเล่าให้ฟังกันครับ เริ่มจาก Nissan นะครับที่มีแผนลงทุน 1.4 แสนล้านเยน หรือราวๆ 1.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2024 เปิดไลน์ผลิต battery ชนิดนี้ในญี่ปุ่น เพื่อทดสอบการผลิตแบบจำนวนมาก และตั้งเป้าจะใช้งานจริงในปี 2028 โดยในงานเปิดตัว Nissan Patrol Warrior ที่ประเทศออสเตรเลีย นายใหญ่ Nissan ออสเตรเลียเปิดเผยนะครับ ว่า battery solid state ที่บริษัทกำลังพัฒนาเนี่ยครับมีข้อดีคือน้ำหนักของ battery จะเหลือเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของ battery ที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ แต่ให้ระยะทางวิ่งสูงสุดเท่าๆกันครับ โดยมีแผนจะนำไปใช้กับรถยนต์รุ่นที่ทำตลาดอยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็น Nissan Patrol Nissan Z รวมไปถึง Nissan GTR รวมไปถึงรถยนต์ไฟฟ้า battery และรถยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ ตั้งแต่ปี 2027 เป็นต้นไปครับ ส่วน Toyota เองก็ไม่น้อยหน้านะครับ ประกาศแผนเปิดตัว battery รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ภายในปี 2026 โดยระบุว่า battery ที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยจะทำให้เดินทางได้ระยะทางไกลขึ้น และใช้เวลาในการชาร์จไฟน้อยลง battery All Solid State ที่ Toyota ซุ่มพัฒนาอยู่จะใช้เวลาชาร์จไม่ถึง 10 นาทีนะครับ แต่วิ่งได้ไกล 1,000 กิโลเมตรจากการชาร์จเพียงแค่ครั้งเดียว มากกว่า battery ลิเธียมไอออนที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน 2.4 เท่า นอกจากนี้ครับ battery All Solid State ยังใช้อิเล็กโทรไลต์แบบแข็งที่มีความเสถียรสูงทำให้สามารถเก็บไฟได้นานกว่า battery ที่ใช้อิเล็กโทรไลต์ชนิดเหลว แบบที่ battery ลิเธียมไอออนใช้กันในปัจจุบัน รวมทั้งลดความเสี่ยงในการรั่วไหล และทนอุณหภูมิสูงได้ดีด้วยครับ
แล้วมาลุ้นกันนะครับว่า battery ประเภท solid state นี้ จะทำให้ประเทศญี่ปุ่นสามารถกลับมาต่อกรกับจีนได้หรือไม่ แล้วกลับมา X-Ray กันได้ใหม่นะครับในรายการ Carnatomy ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ